มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อพี่น้อง นี่ครับผม <laughs> กำลังสิหมดแล้วล่ะ แล้วก็เอามาลงคลิปนะพี่น้องเด้อ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวกับบ่าวแบงค์เด้อพี่น้องเด้อ หวานนัวแท้ๆ ครับผม ก๋วยเตี๋ยวก็ซื้อที่วัดโคกสะอาดนี่ละ <laughs> หน้าวัดโคกสะอาดพี่น้อง ตามภาษาลูกอีสานพี่น้อง คันบ่กินเผ็ดนี่ก็บ่แม่นลูกอีสาน ตับก็หวานคักพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อกลางวันนี่แล้วพี่น้อง <laughs> โอเค แซ่บหลายๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีอีหยังเนี่ยจะมาแซ่บเท่าก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว ใส่ได้ ใส่ได้เจ้าเนี่ย ป้าที่อยู่หน้าวัดโคกสะอาดนะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแซ่บครับ ผ่านมาก็ลองซื้อไปกินเด้อ บ่แพง 35 บาท บ่เหลือพี่น้อง เกลี้ยงคอนลอน โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เหงื่อเต็มหน้าเลย แซ่บหลาย